เราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดวิวนะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั้มวิว TikTok ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการทำและที่สำคัญนะคะวิธีนี้เนี่ยถูกกฎ TikTok หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั้มวิว TikTok ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่นของปั้มวิว TikTok มาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ยอดเริ่มต้นนะคะที่ สามร้อย วิวค่ะ ยอดสูงสุดนะคะก็คือ สองหมื่น วิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองกันที่ หนึ่งหมื่น วิวกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะนำ คิว อาร์ Code ไปชำระเงินได้เลยค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินเขานะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะสอนวิธีนำลิงก์ของ TikTok ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวิธีทำทำยังไง เริ่มแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เลือกที่วิดีโอที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงจุดสามจุดในวิดีโอค่ะ แล้วก็จะขึ้นตรงคำว่าคัดลอกลิงก์แบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็นำลิงก์นี้แหละค่ะไปให้แอดมินได้เลย หลังจากเราส่งลิงก์ให้แอดมินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปรอยอดขึ้นพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะอยู่ที่ศูนย์วิวค่ะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอไปเรื่อยๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด วิวแล้วนะคะเพื่อนๆ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นจนครบแล้วค่ะ ร้านนี้เขาทำได้จริงนะคะ ไม่จกตาแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั้มวิว TikTok จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดวิวนะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่ ไลน์ at sign follow bz รายละเอียดนะคะเราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ